คือเอาจริงๆตอนแรกว่าจะทำคลิปนะเนี่ย แต่ว่า นี่ค่ะ หางานให้ค่ะ ก่อนที่จะทำคลิปนะคะ ร้านวัสดุ
Vi kan ju spara till nästa år då.
ในแบบกวาดบ้านเอาสินะถ้ากวาดคือสวยอ่ะเอาสิ โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมา นั่งเมาท์มอยนะคะ ตอนแรกกะจะนั่งที่ครัวนะคะ ที่ประจำตำแหน่งค่ะ แต่ว่าซีเจเขากำลัง อัปโหลดเกมอยู่ค่ะ เพราะเขาจะเล่นเป็นเกมครอบครัวนะคะ นิวก็เลยมานั่งข้างล่างดีกว่า เพราะไม่นั้นเดี๋ยวจะเสียงแข่งกันแล้วก็คุยแข่งกัน เดี๋ยวนิวขอตั้งกล้องแป๊บนึงนะคะ แล้วเราก็จะมาเมาท์มอยนะคะ The Sunday กันค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะเพื่อนๆ ตั้งกล้องเรียบร้อยแล้วนะคะ นิวนั่งอยู่ข้างล่างค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอก คุณซีเจเขากำลังอัปเดตเกมอยู่นะคะ เพราะว่าเขาจะเล่นเป็น เขามีเกมเซอร์ไพรส์จะเล่นกันแบบกิจกรรมครอบครัวค่ะ ก็วันนี้นะคะจริงๆอ่ะจะต้องอัดคลิปเมาท์มอยกับเพื่อนๆตั้งแต่ 10 โมงที่แล้ว 10 โมงเช้านะคะที่ผ่านมา แต่ว่าด้วยแบบว่าวันนี้วันหยุดเนาะ คุณน้ำลินก็อยากให้นิวเฝ้าเพราะเขาแช่อ่างอาบน้ำแช่อ่างนะคะ พอเสร็จจากคุณน้ำลินปุ๊บ คุณซีเจกับพี่ธารากรก็เรียกให้ไปช่วยแพ็คของ เกี่ยวกับ ของตกแต่ง ของวันคริสต์มาสนะคะ น้ำลินกับพี่ธารากับน้องสกอตเล่นกันน้องหมา เป็นความวุ่นวาย ที่หาสมาธิไม่ได้นะคะ ไม่เป็นไรเนาะชิวๆของเราชิวๆไม่ต้องซีเรียสอะไรมาก ก็พอเฝ้าน้ำรินอาบน้ำเสร็จ แช่อ่างเสร็จ คุณซีเจกับพี่ทารากอนก็เรียกให้ไปช่วยนะคะ แพ็คพวกเซรามิกตุ๊กตาเกี่ยวกับ ของตกแต่งงานคริสต์มาสนะคะ แล้วก็ต้นคริสต์มาสก็คือ ไม่ได้ทำคลิปเก็บ ต้นคริสต์มาสนะคะ เพราะว่าทุกอย่างมันเร็วมาก แล้วก็เมาส์มอยกับ พี่สาวเอ็กกี้ที่เมืองไทยนะคะ แล้วก็ เมาส์มอยกับหลานนะคะ ลูกพี่ลูกน้องที่สวิตเซอร์แลนด์ก็คือเมาส์มอยกลุ่มกันก็เวลาก็ผ่านไปเนาะแล้วก็มาจบท้ายด้วยต้องพาคุณย่าไปทานมื้อเย็น และตอนนี้นิวก็กลับมาแล้วนะคะ ก็มีเวลา ที่จะปิดคลิป ไม่เชิงปิดคลิป เราจะเมาท์มอยกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะปิดคลิปก็คือวันนี้ The Sunday นิวจะมาเมาท์มอยเรื่อง ผมหงอกค่ะเรื่องของผมหงอกนะคะ นิวอยากจะสอบถามพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ ที่มีประสบการณ์นะคะ เข้าวัยสู่ผมหงอกเห็นไหมคะ เข้าวัยสู่ผมหงอก <laughs> นิวผมหงอก วันนี้ทำผมแบบเห็นว่ามันชัดมากเห็นไหมคะ มันอยู่ใต้ๆเห็นไหมคะ สีแบบ ก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ้ยอยากจะย้อมผม แต่เพียงแต่ด้วยความที่เราไม่ได้ย้อมผมเนี่ย โหเป็นเวลา 20 ปีแล้วนะคะ เพราะว่าจากที่จำได้เนี่ยคือนิวย้อมผมครั้งสุดท้ายตอนที่นิวอายุ 18 และตอนนี้นิวอายุ 38 ก็คือ 20 ปีนะคะ นิวไม่ได้ย้อมผมและนิวก็ไม่ทำอะไรกับผมเลย ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะลองก็คือคิดสองจิตสองใจว่าจะทำผมนะคะคือย้อมผมสีดำเนี่ย แต่ว่าด้วยความที่เราไม่ได้ทำบ่อย เราไม่มีประสบการณ์ก็เลยอยากจะเมาส์มอยบวกกับขอความคิดเห็นพี่ๆที่มีประสบการณ์ในการย้อมผมนะคะว่ามีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือ มีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการย้อมผมนะคะ มาแนะนำนิว คือนิวอยากจะขอคำแนะนำนะคะ ว่าใคร มีประสบการณ์แล้วก็มีแบบแชมพูหรือก็มีร้านที่แนะนำในตัวสต็อกโฮล์มนะคะ หรือไม่ก็พี่ๆที่อยู่ประเทศอื่นที่สามารถแนะนำแชมพูแล้วก็ ผลิตภัณฑ์ย้อมผมนะคะ ยี่ห้ออะไรบ้างที่ใช้แล้วมันไม่ทำลายเส้นผมไม่ทำลาย หนังศีรษะที่สำหรับคนที่ไม่เคย ย้อมผมบ่อยๆนะคะเผื่อเพื่อนๆพี่ๆมีคำแนะนำเนาะเพราะว่า นิวก็มีความรู้สึกอยากจะย้อมนะคะ ในมุมกลับกันคุณซีเจเขาก็คือคุยนี่ก็คุยกับซีเจนี่แหละซีเจเขาก็บอกว่า เขาไม่ค่อยเห็นด้วยนะคะ เพราะว่านิวไม่ค่อยทำอะไรกับผมนิว มา 20 ปีแล้วและอย่างหนึ่ง คิ้วทุกอย่างก็คือเป็นธรรมชาตินี่ก็เขียนเติมๆนะคะ คือเราอยู่กับความที่เป็นธรรมชาติมาแล้วอยู่ๆคุณจะมาย้อมผมแล้วมันจะ คือความรู้สึก เราสไตล์เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะธรรมชาติเราไม่แต่งอะไรแบบสีสันมากมาย พออยู่วันหนึ่งคุณจะมาย้อมผมแล้วผมแบบ มันเป็นสีดำจากการย้อมผมแกก็มองว่าซีเจนะคะเขาก็มองว่ามันอาจจะแบบสวน ไม่ balance กับสไตล์นิวนะคะนะเขาก็ให้คำแนะนำในมุมกลับกันเขาก็บอกว่าสีที่นิวผมขาวที่นิวมีก็ถือว่าเป็นการไฮไลท์สีขาวแบบธรรมชาติเนาะไม่ต้องไปย้อมมันคือปล่อยแบบชิวๆธรรมชาติไปเพราะว่า ต่อให้ผมเราสีขาวนะคะ แต่เราดูแลรักษา หน้าตารักษาตัวเราให้แบบทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็นอนแบบไม่ต้องดึกมากทำให้หน้าตาเราสดชื่นแบบสดใสตลอดเนี่ยมันก็ดูเหมือนเป็นแบบเป็นแฟชั่นไฮไลท์ผมทองผมหงอกไปในตัวแกก็พูดแบบปลอบใจนะว่าเขาไม่ค่อยจะเห็นด้วยให้เราไปย้อมผมนะคะเพราะว่ากลัวว่าเราจะแพ้กลัวเราจะแพ้สารเคมีอะไรประมาณนี้เพราะว่านิวไม่เคยทำอะไรเลยกับผมนะคะ ผมนิวเนี่ยคือธรรมชาติมาก แต่ว่ามันก็ร่วงบ้างตอนที่นิวมีน้องนะคะร่วงตอนที่แบบคลอดลูกเนาะไหมคะ แต่มันก็ยังดำอยู่เพียงแต่ว่ามันก็ขาวข้างในไหมถ้าเรารวบขึ้นเนี่ยมันก็จะเห็นใช่ไหมคะ ก็เลยอยากจะขอคำแนะนำเพื่อนๆว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรที่สามารถแนะนำเพื่อนๆมีประสบการณ์ใช้แล้วไม่แพ้ที่มัน มีสารผสมที่เป็นธรรมชาติที่สุดเผื่อนิวจะเอามาลองดูแล้วก็ศึกษาดูนะคะแล้วก็อย่าง รวมทั้งเพื่อนๆที่อยู่สวีเดนด้วยนะคะเผื่อมีร้านไหนที่อยู่แถวสต็อกโฮล์มเนาะแนะนำนิวก็ยินดีนะคะเพื่อที่จะนิวจะได้ศึกษาเนาะเห็นไหมผมขาวมันก็ดูแบบ คือถ้าถามนิว ใจจริงลึกๆ ก็ไม่อยากเนาะไม่อยากที่จะย้อมปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติไปเราเป็นคนที่แบบว่าถ้าย้อมเนี่ย ซีเจเขาก็ตั้งคำถามนะพูดวกไปมาก็คือถ้าเกิดย้อมคุณก็ต้องย้อมไปเรื่อยๆก็คือมันจะมีสิ้นสุดไหมถ้าเกิดคุณย้อมคุณก็ต้องเริ่มย้อมไปเรื่อยเพราะว่าผมขาวมันเขาเส้นใหม่ก็จะเกิดขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมแต่ถ้าเกิดคุณดูแลรักษาร่างกายให้แบบสดใสตลอดคือแบบ ออกกำลังกายอะไรเงี้ยผมขาวก็ถือว่าเป็นไฮไลท์เป็นแบบเป็นการย้อมผมสีธรรมชาติที่เกิดขึ้นเองเราก็ไม่ต้องไปแข่งไม่ต้องไปคอยแบบว่าเฝ้าที่จะย้อมเขาตลอดอะไรเงี้ยเนาะมันก็คือถามนิวลึกๆเนี่ย ก็อยากให้มันเป็นสีขาว ไม่ต้องไปย้อมมันนะถ้าถามนิวแต่ในมุมกลับกันก็อยากจะศึกษาเผื่อเพื่อนๆที่มีประสบการณ์ในการย้อมผมเนาะมีคำแนะนำที่ สมเหตุสมผลแล้วก็ใกล้เคียงกับความเป็นธรรมชาติที่สุดนิวก็อยากจะศึกษาอยากจะลองเนาะเพราะมันก็คงไม่เสียหายเนาะลองครั้งหนึ่งเนาะถ้าเกิดว่าเป็นน้ำยาย้อมผมที่ มีสารเจือปนที่มีความเป็นธรรมชาติที่สุดเนี่ยก็อยากจะศึกษาเนาะเอาไว้พิจารณาเป็นตัวเลือกเนาะก็นี่แหละค่ะ The Sunday วันนี้ก็อยากจะเมาท์มอยเรื่อง ผมหงอกค่ะ ผมหงอกนะคะ ก็อยากจะขอคำแนะนำจากเพื่อนๆเนาะแล้วก็ แนะนำผลิตภัณฑ์มาว่ามีผลิตภัณฑ์อันไหนบ้างที่นิว สามารถใช้ได้บ้างเนาะเพราะว่าต้องบอกก่อนนิวไม่ได้ใช้ ไม่เคยทำผมไม่เคยทำสีผมมา 20 ปีแล้วนะคะ ผมนิวแล้วก็หนังศีรษะนิวไม่เคยเจอสารเคมีเจือปนมา 20 ปีแล้วนะคะ ก็เลยอยากจะขอคำแนะนำจากเพื่อนๆเผื่อมีไอเดียเนาะว่าอะไรยังไงแล้ว เดี๋ยวโอกาสหน้าถ้าเกิดได้รับคำแนะนำจากเพื่อนๆยังไงนิวก็จะมาคุยมาเมาท์มอยกันว่าสรุปนิวจะย้อมผมดีไหม หรือนิวจะปล่อยให้เป็นนางพญาผมขาวแบบธรรมชาติไปอะไรเงี้ยคือ แบบ แหวกแนวไปนะคะ แต่ลึกๆก็อยากจะปล่อย <laughs> จริงๆนะลึกๆก็อยากจะปล่อยให้เป็นธรรมชาติไปเลยไม่ต้องไปแคร์แบบ ไม่ต้องไปแคร์อะเพราะส่วนมากเขาก็ สำหรับ ท่านผู้หญิงบางท่านก็รู้สึกว่าผมสีขาวก็เป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขาใช่ไหมคะซึ่งนิวก็เข้าสู่วัยที่ ผมหงอกแล้วนะคะ ก็อยู่ในช่วงที่กำลังคิดว่า เอ๊ะเรายังไงเราชอบสไตล์นี้หรือเรา ย้อมผมเพื่อที่ไม่อยากให้ใครมาพูดมาแซวหรือว่าเราอยากย้อมผม เพราะเราอยากจะย้อมผมจริงๆ อะไรประมาณนี้ก็คืออยู่ในช่วงตั้งคำถามกับตัวเองค่ะ ก็เลยอยากให้เพื่อนๆร่วมนะคะ ร่วมให้คำแนะนำนิวแล้วก็ แนะนำแล้วก็แนะแนวว่าควรจะเป็นถ้าเป็นพี่พี่จะทำยังไงเนาะจะย้อมหรือไม่ย้อมผมดีเอาง่ายๆนะคะย้อมหรือไม่ย้อมดี เพราะว่าอย่างเป็นที่ทราบนิวบอกไปว่านิวไม่ได้ทำอะไรกับผมนิวเลยมา 20 ปีแล้วนะคะ ก็เผื่อใครมีประสบการณ์หรือใครเป็นช่างทำผม ก็สามารถแนะนำแล้วก็แนะแนวมา แนะนำและแนะแนวนะคะนิวมาได้นะคะนิวจะยินดีรับฟังเลยนะคะโอเคนิวต้องขอจบคลิปนี้แล้วนะคะ เพราะว่า คุณ CJ เริ่มส่งสัญญาณว่าเกมอัปโหลดเกือบจะเรียบร้อยแล้วนะคะนิวต้องเตรียมขึ้นไปแข่งเล่นเกมกับพวก <laughs> สามแสบมดตะนอยค่ะ แล้วก็น้องหมานะคะ ว่าเกมใหม่ของเขาเนี่ยเป็นยังไง เพราะซีเจเขาบอกว่าเกมนี้เป็นเกมเซอร์ไพรส์ที่นิวไม่เคยเล่นมาก่อนเขาจะชวนไปแข่งเล่นเกมค่ะ กิจกรรมครอบครัวนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ The Sunday อีกหนึ่ง The Sunday นิวก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้นิวและครอบครัวมดตะนอยค่ะ ทางช่อง WikStory นะคะ แล้วก็นิวก็ขออวยพรให้เพื่อนๆนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะ รักษาสุขภาพ รักษาระยะห่างทำตามที่ สาธารณสุข ทำตามที่หน่วยงานเขาแนะนำนะคะในเรื่องของโควิดอย่างเป็นที่ทราบกันนี้ก็ย้ำเหมือนเดิมเกือบทุกคลิปเลยนะคะว่าก็ คือยังไงอะจะออกไปไหน ไปทำอะไรก็ให้นึกถึงนะคะนึกถึงผู้อาวุโสที่อยู่ที่บ้านที่เราต้องไปใกล้ชิดกับเขานะคะเพราะว่าเขาเป็นกลุ่มเสี่ยงกลุ่มหนึ่งที่เราต้องคอยระวังนะคะเขาจะติดเขาจะป่วยมันขึ้นอยู่กับเรานะคะว่าเราจะ มีความรับผิดชอบรักษาระยะห่างหลีกเลี่ยงการ ไปในที่ที่ชุมชนได้มากน้อยแค่ไหนนะคะเพราะว่าเราอาจจะติดเราไม่เป็นอะไรแต่ ท่านผู้อาวุโสนะคะญาติผู้ใหญ่ของเราอาจจะติดและอาจจะ ไม่ได้ โชคดีหรือแข็งแรงแบบเรานะคะก็ต้องระวังนะคะแล้วก็ ขอลาไปก่อนค่ะพูดมากแล้วนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะเพื่อนๆจ๋าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ แม่